เสา1เสา2เสา3คิดแบบอังกฤษ ผมเขียนต้นฉบับเสา1เสา2เสา3เล่มนี้ในช่วงที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษพักหนีหนาวพอดี มันเป็นการพักที่ไม่เหมือนใคร จากการออกแบบที่ไม่มีใครเหมือน ไม่ใช่ว่ามันมีลิสมาหลาอะไรหรอกครับ เพียงแค่เป็นการคิดนอกกรอบ เหมือนเส้นผมบางภูเขา อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองกลับมองไม่เห็น การพักเบรกของลีกอื่นๆที่มาก่อนหน้านั้น เป็นการพักพร้อมๆกัน หยุดเตะพร้อมๆกัน กลับมาเตะพร้อมๆกัน อังกฤษมีพักเบรกหนีหนาวที่หลังเพื่อน พวกเขาเลือกทำอีกอย่าง ทำไมต้องพักพร้อมๆกัน ต้องหยุดเตะเหมือนกัน และต้องกลับมาเตะเหมือนกัน ไม่จำเป็น ว่าแล้วพรีเมียร์ลีกจึงออกแบบการเบรกหนีหนาวของพวกเขาเสียใหม่ให้แตกต่าง โดยการซอยออกเป็น 2 ขยัก ขยักแรก 4 คู่เตะสัปดาห์แรก ขยักที่ 2 อีก 6 คู่เตะสัปดาห์ที่ 2 ตอบโจทย์เรื่องการพักเหมือนกัน ทั้ง 20 ทีมในลีกได้หยุดพัก 1 สัปดาห์ รวมระยะเวลาจริงก็ร่วม 2 อาทิตย์ แต่แฟนบอลไม่รู้สึกถึงความตะขิดตะขวงใจที่การแข่งขันกันมาตลอดต้องสะดุด เรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดก็ยังเพิ่มขึ้นอีกต่างหาก เพราะขยายเกมเตะออกไปชนิดที่ 10 คู่เตะกัน 10 ช่วงเวลาทุกทีม happy แฟนบอลเองก็ยิ่ง happy เพราะไม่รู้สึกว่าบอลเว้นช่วงอย่างที่รู้สึกกับปฏิทินฟีฟ่า แถมทีมใหญ่ๆยังกระจายกันเตะอย่างถูกใจ เอเวอร์ตันเสาร์แรก แมนซิตี้อาทิตย์แรก ก่อนเจอพายุต้องเลื่อน เลสเตอร์ศุกร์หลัง ลิเวอร์พูลเสาร์หลัง สเปอร์อาทิตย์หลังคู่แรก อาร์เซนอลอาทิตย์หลังคู่ 2 เชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันจันทร์ปิดท้าย อยากยกนิ้วโป้งให้เหนือชั้น คิดแบบง่ายๆ แต่ว่าน่าทึ่งว่าคิดได้ยังไง ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลย เหมือนที่พวกเขานำเอา VAR มาใช้ที่หลังเพื่อนนั่นแหละครับ มีโอกาสได้ศึกษาข้อดีข้อด้อยกลั่นกรองออกมาเป็นวิธีที่ดูจะเหมาะสม โอเคการใช้งานจริงยังมีปัญหา ถูกวิจารณ์อยู่บ้าง แต่ผมก็ยังชอบในแนวคิดของพวกเขาอยู่ดี ทั้งเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ตัดสินในสนามวิ่งออกไปดูจอมอนิเตอร์ทุกจังหวะ แล้วก็การตีเส้นแนวล้ำหน้า แนวคิดนั้นนับว่ามาถูกทางแล้วแหละครับ จากนั้นก็เป็นวิธีการปฏิบัติ ซึ่งเมื่อได้ใช้บ่อยๆ มันก็ต้องราบรื่นขึ้นเรื่อยๆ การพักหนีหนาวก็เช่นกัน มีเสียงเรียกร้องมาตลอดในเรื่องนี้ โดยเหตุผลคลาสสิกหนึ่งข้อคือ การเตะอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีช่วงเวลาพักเลยนั้นทำให้นักเตะอังกฤษกรอบเกินไป เมื่อถึงทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างฟุตบอลโลก หรือศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่มีขึ้นหลังจบฤดูกาล เกมควรเร่งเครื่องได้ก็กลายเป็นเร่งไม่ขึ้น แผ่วปลายกล้ามเนื้ออ่อนล้า จนเพลี่ยงพล้ำในที่สุด อังกฤษไปไกลสุดก็แค่รอบ 8 ทีมสุดท้ายใน World Cup และยุโรป นับตั้งแต่ฤดูกาลสิงโตคำรามยุคเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสัน ที่ก้าวไปถึงอันดับ 4 ฟุตบอลโลกเมื่อปี 1990 และกว่าจะทำได้อีกครั้งก็เมื่อ 2 ปีก่อนที่รัสเซีย ในชุดที่เต็มไปด้วยพลังหนุ่ม EURO 2020 ที่จะมาถึง คงจะได้รู้กันล่ะครับว่า มันมีผลจริงไหมหรือมีผลแค่ไหน พอนักเตะทีมชาติอังกฤษจะได้พักหนีหนาวกันทั่วหน้าทุกคน เจดอนซานโช ที่เล่นในเยอรมันกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ได้พักนานหน่อย อาจจะสดชื่นกว่าคนอื่น ส่วนพ่อค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกก็มีช่วงหยุดพักหายใจหายคอราว2สัปดาห์ตามหลักการนับเป็นการชาร์จแบตได้เหมือนกัน โดยหลักการนั้นใช่นะครับ เหลือเพียงแค่ทางปฏิบัติว่า ทีมของเกเรตเซาเกตจะได้ประโยชน์จากการเบรกหนีหนาวมากน้อยแค่ไหน ขณะที่ช่วงเวลาในการพัก อังกฤษก็ไม่ได้เลือกเหมือนลีกอื่นๆ ที่หยุดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่อเนื่องปีใหม่ด้วยความที่ช่วงนั้นคือจุดขายของธรรมเนียมความเป็นลูกหนังเมืองผู้ดีมานาน มีฟุตบอลเตะกันในช่วง Boxing Day เป็นของขวัญให้กับแฟนๆ สอดคล้องกับที่เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุข ฉลองคริสต์มาสแกะกล่องของขวัญ แล้วเดินหน้าเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความหวังสดชื่น มันไม่ใช่เกมฟุตบอลหรือวันที่มีบอลเตะธรรมดาธรรมดา หากมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น มันคือวัฒนธรรม คือลมหายใจ คือชีวิต ซึ่งอยู่ในวิถีของคนอังกฤษมาตั้งแต่ยังจำความได้ มีพักหนีหนาวก็ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องเก็บช่วง Boxing Day เอาไว้ ฟุตบอลอังกฤษไม่มีวันทำร้ายลมหายใจของแฟนบอลเด็ดขาด มันจึงเป็นที่มาของการดีดไปไว้ในเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่เห็น พักครึ่งฤดูกาลไม่จำเป็นต้องตีความตรงนี้ครับ พักเมื่อไหร่ก็คือพักเหมือนกัน รักษาขนบของตัวเองไว้ได้ไม่ถูกกระทบ แถมยังมีการพักที่ออกแบบได้อย่างโดดเด่น มาทีหลังทั้งทีก็ต้องให้มันได้อย่างนี้พรีเมียร์ลีกไม่ทำให้ผมผิดหวังอีกแล้วกระนั้นมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบทั้งเรื่องการใช้ VAR และการพักเบรกหนีหนาวในเดือนกุมภาพันธ์ต่างก็มีปัญหาเกิดขึ้นให้เห็นในซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่นำมาใช้ การตีเส้นถูกวิจารณ์อย่างหนักด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยี ยังไม่สามารถจับแนวเส้นที่ชัดเจนได้ เหมือนกรณี goal line หรือ Hawk-Eye ด้วยความที่พื้นที่สำหรับการล้ำหน้านั้นเกิดขึ้นในทุกจุดของสนาม หมดหนทางที่จะตั้งกล้องให้ขนานครอบคลุมทุกพื้นที่ 100%การไม่วิ่งไปดูภาพช้าข้างสนามก็ถูกวิจารณ์ว่าทำให้ผู้ตัดสินไม่ได้พิจารณาเหตุการณ์นั้นๆด้วยตนเองอีกครั้ง ขณะที่การเบรกหนีหนาวนั้น ไม่มีเสียงบ่นในการซอยย่อยออกเป็น 2 สัปดาห์ แต่การเบรกในเดือนกุมภาพันธ์ไปกระทบกับเกม replay FA Cup รอบ 4 พอดี อย่างที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจ ส่งทีมชุดเล็กลงเล่นกับชรูสบิลลี่ทาวน์นั่นแหละ ก็พรีเมียร์ลีกตั้งใจให้ช่วงเบรกคือช่วงพัก ผมก็พักเต็มที่ นี่จะเป็นเรื่องที่คงต้องมีการพูดคุยกันต่อไป แต่ถ้าโปรแกรมมันแน่นจนหาช่องลงไม่ได้จริงๆ บางทีซีซั่นใหม่ก็อาจจะเป็นเหมือนเดิม ถือว่าแต่ละทีมควรจะต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง เชื่อว่าคำวิจารณ์เหล่านี้ จะถูกนำไปถกกันต่อเพื่อเป็นการจัดการทีมสมบูรณ์แบบมากขึ้นในฤดูกาลหน้า และฤดูกาลต่อๆไป นอกจากนี้ยังอาจเป็นต้นแบบให้ลีกอื่นๆ หันมาใช้ตามอีกด้วย เหมือนที่บางลีกใช้การตีเส้นเช็คไลน์ล้ำหน้าใน VAR เหมือนกันแล้ว อังกฤษเป็นต้นแบบของการพัฒนาในหลาย ๆ เรื่อง นับตั้งแต่อดีตมาวันนี้อาจจะถูกค่อนขอดอยู่บ้าง ขยับตัวช้ากว่าคนอื่นบ้าง แต่พวกเขาก็ไม่ทิ้งลาย ไม่เดินตามใคร หรือถ้าเดินตามก็ขอเดินตามแบบข้าใครจะทำไม แล้วเพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปได้เลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ